ในการแสวงหาสุขภาพที่ดี ความทุ่มเทอย่างลึกซึ้งได้อย่างราก นี่ไม่ใช่แค่ห้องธรรมดาธรรมดา แต่เป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้สถานที่แห่งการบำบัดรักษา และพรมแดนแห่งการค้นพบ
ที่นี่ไม่ใช่ Perio มหิดล
เมื่อก่อนเคยคิดว่าการเป็นหมอ Perio จะได้ทำแค่ขูดหินปูนเกลารากฟัน แล้วก็ผ่าตัดง่ายๆ แต่พอมาเรียนถึงได้รู้ว่าการจะเป็นหมอ Perio ที่ดีให้ได้นั้น จะต้องมีทั้งความรู้ความสามารถสร้างพื้นฐานช่องปากที่ดี เพื่อที่จะส่งผู้ป่วยไปรักษาต่อในสาขาอื่นๆ แล้วก็ช่วยเหลือให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองให้ดีได้ในระยะยาว
เพราะว่าที่นี่ไม่ใช่คลินิกธรรมดา แต่เป็นแหล่งต่อยอดความรู้และการดูแลเอาใจใส่ผู้ป่วยอย่างดี ขอต้อนรับสู่สาขาปริทันตวิทยา คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล
ณ ที่แห่งนี้ อนาคตของ Periodontist กำลังถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน หลักสูตรที่เข้มข้นของเราเป็นทั้งการผสมผสานระหว่างความรู้เชิงคลินิก และการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น
ภายใต้การดูแลโดยตรงจากคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ เทคนิคการรักษาที่ได้รับการฝึกฝน และส่งต่อมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่การตรวจวินิจฉัยไปจนถึงการรักษา เพราะรากฐานของสาขาปริทันตวิทยาของเรา คือการช่วยเหลือผู้ป่วยให้สามารถกำจัดสาเหตุของโรคปริทันต์และดูแลตัวเองให้มีสุขภาพช่องปากที่ดีอย่างยั่งยืน ตั้งแต่การให้คำแนะนำอนามัยช่องปาก และการส่งต่อผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมต่อไป
และเรายังมีงานศัลยกรรมปริทันต์ที่ครอบคลุมการดูแลทั้ง soft และ hard tissue เพื่อรักษาโรคที่รุนแรง เช่น guided bone regeneration guided tissue regeneration aesthetic crown lengthening resective osseous surgery connective tissue graft free gingival graft รวมถึงงาน implant และการดูแลอย่างละเอียด
และสาขาปริทันตวิทยาของเรายังเพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ทำให้เราสามารถทำงานวิจัยได้หลากหลาย ตั้งแต่ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของโรคปริทันต์จนถึงนวัตกรรมทางคลินิก และเทคโนโลยีอันทันสมัยอย่าง เอ ไอ
สาขาของเราประกอบด้วย สอง หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตร Resident หรือทันตแพทย์ประจำบ้าน หลักสูตร สาม ปี เต็มเปี่ยมด้วยความรู้และประสบการณ์เชิงคลินิกสำหรับสอบวุฒิบัตรเพียบพร้อมสำหรับคนไข้ทุกรูปแบบ และหลักสูตร พี จี หนึ่ง ปี ที่ถึงแม้ระยะเวลาจะสั้น แต่อัดแน่นด้วยความรู้พื้นฐานและทักษะการทำศัลย์ปริทันต์เพื่อให้พร้อมต่อการต่อยอดในอนาคตได้ ในสังคมที่เทคโนโลยีก้าวล้ำจนแทบตามไม่ทัน หากความรู้พื้นฐานไม่แน่นพอ ก็อาจจะทำให้การรักษาล้มเหลวลงได้
ก็เหมือนฟันของเรา ถ้าไม่ดูแลอวัยวะปริทันต์ที่ดี ฟันที่สวยงามของเราก็อาจจะอยู่กับเราได้ไม่นาน
มาร่วมกำหนดอนาคตสุขภาพเหงือกและฟันกับเรา ที่สาขาปริทันตวิทยา คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วมาค้นพบศักยภาพของคุณกันนะคะ